Guys, we are back with the official trailer, Monster Next Door. So I think this is a WeTV original. I'm not sure. Um, if it's a if it's a WeTV original, I'm not gonna be able to react to it on YouTube, unfortunately, because of the rules. You know, it's the same as O M G Vampire. Um, I Saw You in My Dream. It's the same thing. So I'm not sure. But yeah, let's watch the trailer together. I remember I really loved the pilot, but I don't really remember what it's about. It's about neighbors, I think, but I'm I don't really remember that much. So let's see this trailer. Let's go.
โอ๊ยขอบคุณนะครับ เออผมเพิ่งย้ายมาวันนี้เลยครับ ตอนแรกคิดว่าจะขนคนเดียวไหวขอบคุณมากเลยนะครับ ถ้าไม่ได้ช่วยไว้เนี่ย ผมแย่แน่เลย ไปไหนแล้ววะ
Oh, it is a WeTV original.
สวัสดีครับลุง สวัสดีครับอาจารย์ ให้ผมช่วยไหมครับอาจารย์
Oh, the neighbors.
พรุ่งนี้ผมมีควิซเช้า
Noise complaint.
แล้วก็จะมีไปอีกทั้งอาทิตย์ ช่วยเบาเสียงด้วยครับ
แป๊บนึงนะ
Noise complaint.
ข้างห้องมีคนอยู่ด้วยเหรอวะ อืม
เออวะ
คุณข้างห้องปะครับ
ครับ
พี่ชื่อกรณ์นะครับ คุณ
His name is God.
ชื่อเดียวครับ
ยินดีที่ได้รู้จักนะครับน้องเดียว เดียวเห็นโพสต์อิทแล้วใช่ไหม เดี๋ยวพี่จะไปลองร้านสตรอเบอรี่ปั่นที่เดียวเคยแนะนำให้พี่ด้วย
ปกติมึงไม่กินน้ำปั่น
มาจับผิดอะไรกู
ถ้าคนเรากินของหวานมันจะไปกระตุ้นฮอร์โมนโดพามีน เปลี่ยนจากคนหน้าบึ้งให้เป็นคนที่มีรอยยิ้มได้ครับ
Yeah, that's called a sugar rush.
ตอนนี้เดียวยิ้มอยู่หรือเปล่าครับ ไว้เหงาเหงาอ่ะ ออกมานั่งคุยกับพี่ได้นะ
The actors are really good. I really like them.
ถึงเราจะไม่ค่อยเหมือนกันเท่าไหร่ แต่เวลากูอยู่กับเขาแล้วเนี่ยมันโคตรดีเลยว่ะ เดียวแอบมองพี่เหรอครับ
ไม่ได้แอบครับ เดียวตั้งใจมองพี่ก๊อตอยู่
สองรูปนี้เดียวชอบรูปไหน มากกว่ากัน
He's gonna call him Pigod. That's so funny.
แล้วพี่ก๊อตชอบรูปไหนเหรอครับ
พี่ชอบรูปนี้ครับ
Is the art.
ใครได้มึงเป็นแฟนนี่แม่งโคตรโชคดีเลยเนาะ
Is literally the art.
กูเริ่มไม่อยากให้มึงไปมีแฟนละห่วงว่า
อืม
กว่าจะได้รู้ตัวเองว่าแอบ
พี่ก๊อตเหมือนหมาเลยอ่ะเหมือนหมาเปียกสะบัดขนอยู่
สรุปพวกคุณเป็นแฟนกันแล้วเหรอครับ
ในใจ
มาด้วยกันเหรอ
เจรู้จักกับเดียวด้วยเหรอ
ก็เดียวเป็นรุ่นน้องคณะเราไง
Oh no, there's gonna be a girl. There's gonna be a freaking girl.
เพิ่งจะได้รู้ตัวเอง
เดียว อย่าเพิ่งหนีสิ
เดียวปิดบังพี่ทุกอย่าง เดียวไม่บอกอะไรพี่เลย
I feel like the subtitles are so wrong in so many levels.
Maybe I got the subtitles wrong. I don't know. There's no English. It's just like Thai to English.
แบบไม่ทัน
ตอนนี้พี่เป็นเหมือนหมาโง่ๆตัวหนึ่งอะที่ไม่รู้เรื่องราวอะไรเกี่ยวกับเดียวเลย ถ้าพี่สำคัญจริงอะพี่ว่าพี่ก็ควรจะรู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับเดียวบ้างนะ
พี่กดฟังเดียวหน่อยได้ไหมอ่ะ
ทำไมการหาตรงกลางระหว่างเรามันยากขนาดนี้อะเดียว
ในวันนี้ที่เราสบตา ก็เจอแล้วคนที่ตามหา โลกที่มันเคยเป็นส่วนตัว ก็แบ่งให้เธอเข้ามา จากวันนั้นที่ไม่มีใคร เธอมาพร้อมกับความสดใส ใจทั้งใจ
We barely saw the side couple.
โดนเธอเติม เติ มเปลี่ยนโลกของฉันให้เป็นสองเรา
This really does look good. Every Thursday at eight p m only on WeTV. Okay, so it's WeTV original. Damn. I do not like WeTV rules for reactions. But at least I'm making the most of my WeTV um, membership because <laughs> all the shows right now are on WeTV. Okay, okay, so you see, I really like the trailer. Also, it, it looks like, I'm not sure how it's gonna go with the girl. I don't know if it's gonna be a girl in between, but I'm quite enjoying just watching two people fall, fall in love and not have any like girl, um, any like uh, fiance like that I hate so much. This looks actually good. Also, the actors seem really well paired. It seems very wholesome and it seems it seems like it's gonna be good. I don't know. Let me know. Are you guys gonna watch it? If I watch it, unfortunately, I don't think I'll be able to post on, on YouTube, but yeah, let me know what you guys think, and I will see you next video. Bye.